สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันเช่นเคยกับติดตามข่าวสารยานยนต์ทั่วโลก ผมจะพาท่านผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวรถมอเตอร์ไซค์ทางเพื่อนบ้านอย่างเช่นมาเลเซีย Suzuki 2021 Big Bike ได้ทำการเปิดให้จองแล้วที่มาเลเซีย อีกไม่นาน Suzuki จะเปิดตัวโมเดล Big Bike ในตลาดมาเลเซียเร็วๆนี้ โดยจะมีการจัดจำหน่ายโดยวามอเตอร์ซูเปอร์ไบค์ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ในท้องถิ่น เป็นที่รู้จักจากการขายรถจักรยานยนต์ระดับพรีเมียมจาก Suzuki และคาวาซากิ บิ๊กไบค์ของ Suzuki คาดการณ์มานานแล้วในตลาดมาเลเซีย โดยจากการระบาดของโรคโควิด-19 ทำให้เกิดความล่าช้าอย่างมากในการเปิดตัวรถระดับพรีเมียม ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์วามอเตอร์ซูเปอร์ไบค์ก็ได้ออกมาระบุว่า รถ Suzuki จะมีทั้งหมดอยู่ 6 รุ่นที่จะออกมาวางจำหน่าย 6 รุ่นนี้จะประกอบไปด้วย 1. Suzuki SV 650 2. Suzuki GSX S 750 3. Suzuki V-Strom 650 XT 4. Suzuki GSX R 1000 5. Suzuki GSX R 1000R 6. Suzuki Katana รถทั้งหมด 6 รุ่นนี้จะมาพร้อมกับการรับประกัน 2 ปีหรือ 20,000 กิโล และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ในประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนจะมีความเคลื่อนไหวต่อไปอย่างไรนั้น แล้วพบกันในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ